สวัสดีครับ สวัสดี FC นิดคำเจริญสุผู้สุคนครับผม นี่ก็ ขนอ้อยนะครับ เป็นมื้อที่สองครับ FC นี่ครับ นี่ครับ ตัวแรกนะครับ EF494T คือเก่าแล้วครับผม นี่ครับ ขึ้นอ้อยครับ FC แก่ไปแล้วสองเที่ยวครับ ได้เที่ยวละ 5 ตัน 6 ครับผม 5 ตัน 6 เที่ยวหนึ่ง เที่ยวหนึ่ง 5 ตัน 4 นะครับ นี่ครับ บรรยากาศหนาวๆ ครับผม นี่ครับ สาลีนี่ครับ เคยใส่สูงสุดนะครับ ได้ 7 ตันพอดีครับผม 7 ตัน 2 ครับผม อ้อยใหม่ๆ นะครับ อ้อยตอแรกนะครับ ได้อยู่ครับผม FC เอา เดี๋ยวผมเลื่อนรถให้เพิ่นก่อน FC มาเบิ่งการเรียงอ้อยนะครับ ของป๋าจอยนะครับผม อายุ 70 กว่าปีแล้วครับ ยังแข็งแรงคือเก่าครับผม ครับ เลี้ยงอ้อยมานี่ อยู่นำผมนี่ก็หลายปีแล้วครับนี่ 5-6 ปีนะครับ เลี้ยงอ้อย บ่หยดบ่เหี่ยจักเทื่อครับผม คันหลักบ่หัก นะครับ อยู่ข้างล่างสองครับ ข้างเทิงป๋าลาวอยู่ผู้เดียวครับผม อยู่สองบ่ได้นะครับ เพราะว่าสาลีมันน้อย เบิ่งกันยาวๆ FC นี่ก็เซียนครับผมนี่ เซียนตัดอ้อยนะครับ ผ่านสุพรรณ ผ่านเพชรบูรณ์มาเรียบร้อยครับนี่ นี่แหละครับ ซุมื้อนี้ก็งานอยู่บ้านก็หลายครับผม แต่กี้ก็สมัยแต่กี้ก็ไปตั้งแต่สุพรรณนะครับ ไปตัดอ้อยสุพรรณ กาญจนบุรีนะครับผม อ่างทองนะครับ แถวแถวเพชรบูรณ์ก็ไปครับผม ซุมื้อนี้ก็อยู่บ้านนะครับ ก็หลายครับผม ลานอ้อยหลายก็คนเฮาก็หันมาเฮ็ดเกษตรหลายนะครับผม เศรษฐกิจก็กำลังดีครับผม ภาคอีสานมันมีลานย่อยหลายนะครับผม บ่ว่าจะเป็นอ้อย เป็นมัน เป็นยางพาราครับผม ซุมื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางไกลครับ ตัดอ้อยอยู่นำบ้าน เอาเบิดบ่ เดี๋ยวที่เข้ากลางให้ได้
รุ่นนี้เขา
<laughs> ครับผม เข้าสองทางครับผม ปลาข้างบนว่าเอาทีละทางครับท่าน สองทางเดี๋ยววิ่นมาท่านมันว่า ครับผู้เฒ่าแข็งแรงครับ อายุ71 72 ปีครับผม เฮ็ดงานซ่าคนหนุ่มเลยอยู่ ยามเขาขึ้นนี่ก็หนักหนักดอก FC รถบืนว่าซั่น มันไปขึ้นตาชั่งบ่ได้ครับผม ขึ้นตาชั่งเบาๆ หนึ่ง เบิ่งกันยาวๆ ครับ FC โอ้ พ่ออ้อยน้อยคือต้องคือแท้ยามโยน <laughs> คือโยนบับบับแล้ว ไว้ไงวะที่
แหเร็วเบิ่ง
ฮะ ว้าย ไปตึกแหซ้าย
ไว้ไงเด้อ
<laughs> บ่ต้องตึกดอก เดี๋ยวยังไปสูบเอาไว้แล้ว
ส่ำนี้มันก็ได้อยู่ ไปยังไง
<laughs> เงินบ่ฮอด เบิ่งกันยาวๆ ครับ
ไงก็บ่ยากบ่ครับ แล้วเดี๋ยววางไปแล้วหั่นโอ้ ผมก็บ่ฮอดละรุ่นนี้
เนี่ย FC หลังจากเสียบลักบวงครับผม เสียบลักบวงกันไปแล้วครับผม สลิงอีกตับสองแล้วครับ รัดสู่พอดีอยู่ท้าย มาเจออ้อยสูง อ้อยยาวนะครับ จังหวะสูงพอดีครับผม คันถืกแดดเอาบ่ได้ติ เพิ่นว่า มันเป็นหยัง คันถืกแดดมันเป็นหยัง
อ่อน
มันอ่อน <laughs> ไม่ มันถืกแดดมันสิอ่อน มันสิงอซั่น มันว่าต้องฟ้าวเอาว่าซั่น ตอนนี้ก็แดดออกมาเริ่มงอแล้วซั่น เพิ่นว่า <laughs> เที่ยวนี้ก็จักสิได้ฮอด 5 ตันบ่ FC อ้อยบ่หนักปานใดแหม แข็งแรงขนาด FC เอ้ย หุ่นเพิ่น เอิบ ได้พอหาตันมาห้องเสียวนี่
ไหน
<laughs> นักปานนี้บ่ ฮะ เบิ่งกันยาวๆเลยครับ FC
เออแต่กำไรอีกแล้ว
เอาเบิ่งบรรยากาศ มุมสูง FC
เนี่ยมันจังซี่ละ
การ เลี้ยงอ้อยนะครับการเทียบอ้อยครับผม
งาม อยู่เทิง อยู่เทิงงบอยู่เทิงละ งามเรื่องงามหวงละเงา ก็คือสั่นเนี่ย
เป็น เลี้ยงปานเลี้ยงหงหมดเลยเด้
เออ
เรื่องหงผัดว่าตกหลังเตาผัดว่าได้ติเนาะ <laughs> ภาษาตะกี้เนาะ <laughs> ซุมื้อก็แถวเพชรบูรณ์สุพรรณก็เริ่มหาคนงานยากแล้ว FC เอ้ยเพราะว่าอยู่บ้านนอกมันก็มีแนวเฮ็ดตลอดปีนะครับผม ลานอ้อยลานมันมันก็หลายอยู่บ้านนอกก็ได้ลานย่อยนะครับ แล้วก็เฮ็ดไปผู้ละ5 ไร่ 10 ไร่ครับผม ของผู้นี้แล้วก็ไปซอยผู้นั้นนะครับเปลี่ยนกันรับจ้างกันอยู่นี่ ก็เลยบ่ค่อยได้ไปทางไกลครับ FC อยู่นำบ้านนำลูกนำหลานเพิ่นว่า เลี้ยงอ้อยก็ ต้องมีประสบการณ์จักหน่อยครับ FC บางคนก็เลี้ยงบ่เป็นนะครับผมนี่ก็เลี้ยงอ้อยบ่เป็นคือกัน มันจะไหล
บอกคุณแม่ซักอ้อยขาย ของขึ้นมาแล้วไอ้สาวแม่ขายแล้วก็ตัดไปเรื่อยจ้ะ
เจ้าเมียถ่าก็ได้ก็นะ ต้องตัดความกัน
ต่อมาเจ้าก็ แจ้งไปแล้วนี่ แต่ต้องยากคนขี่คนหยังอยู่สิ เพราะว่าคนยาก็ไปจับน้ำเขาเขาคนน่ะ เขาไปดันตัดแบบ
<laughs> เป็นไงคือมีเสียงอื้อๆแล้วมาเนี่ย สูงขึ้นเรื่อย
เริ่มชีวิตรักบองเนี่ย
วิทย์ลักบาง พอไงก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยเด้
ใส่พลังภายในหลายขึ้นเด้ ตัวใหญ่ก็อยู่สูงไปเลยเนี่ย
<laughs>
มันจำโตให้ได้รับวัน
โอ้คือโยนแห้งหรอวะ
บ่ฮอดเนี่ย
ยามฮอด
ทำนั้นมันบ่จังหวะแห้ง
<laughs>
ที่ยันบ่ฮอดเชื่อ มันจะอยู่บ่ได้หนีกันมันเนาะก็บอกโจ้ อันนั้นโจ้ลูกผู้ชาย ใส่ หกลูกกันพอใส่อยู่ดิ อย่าสั่งน้อยๆแม่ลูกผู้ชายนะ เที่ยงกันใส่เนาะ มีกันแล้ว โอ้แสดงว่า
เอาถ้าเบื้องตอนออกให้เลยครับ FC
ว่าหลายเนาะมึง ใส่หลาย
ครับผมเป็นเที่ยวแรกนะครับของมือนี้ครับผม จะได้หาตันงู FC โอ้ยเงา
ว่าสองเที่ยวนี่ไงแล้วนะ หกตันได้ สองเที่ยวเที่ยวละหกตัน
เกินเก้าหรอไม่ใจอยู่ดิ หมดแรงแล้วว่ะ
โหดแต่ว่า
ขึ้นทางยางนะ ครับนี่แหละครับ FC หลังจากที่ใช้เวลาขึ้นก็ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งครับผม นี่ก็สภาพก็จะประมาณนี้นะครับผมอ้อยมันก็คือว่าแล้วนะครับผมอ้อยก็อ้อยต่อ3ครับผม นี่ก็ พร้อมไปส่งแล้วครับผมส่งลานอ้อยแล้วครับผม นี่ครับตัวแรง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นิดคำเจริญด้วยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ